บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจ ให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม อันอายตนะ ทั้งหก ย่อมเป็นประตูสำคัญ อัน นำ ทั้ง กิเลสเครื่องเศร้าหมอง ทั้งธรรมะ ที่เป็นส่วนดีส่วนชอบ เข้าสู่จิตใจ ฉะนั้น จึงได้มี คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เกี่ยวแก่การปฏิบัติ ทางอายตนะทั้งหกนี้ อยู่เป็นอันมาก และ ในสติปัฏฐานทั้งสี่ ได้แสดงอายตนะทั้งหก ถัดจากขันธ์ห้า และในทางปฏิบัตินั้น ก็อาจจะ จับพิจารณา อายตนะทั้งหก โดยมีสติ รู้จักตารู้จักรูป ที่มาประจวบกัน เป็นต้น ตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอน ดังนี้ก็ได้ โดยที่หัดทำสติ พร้อมทั้งสัมปชัญญะคือความรู้ตัวอยู่เสมอ ในขณะที่ เห็นอะไร ได้ยินอะไรเป็นต้น ดังเช่น เมื่อเดินไป ก็ตั้งสติทำความรู้อยู่ว่า เห็นอะไรบ้าง ในขณะที่เดินไปนั้น ได้ยินอะไรบ้าง ในขณะที่เดินไปนั้น ตลอดจนถึง ได้คิดถึงเรื่องอะไรบ้าง ในขณะที่เดินไปนั้น เป็นการ หัดทำสัม เป็นการหัดทำสติสัมปชัญญะ เป็นไป ในอายตนะทั้งหก และก็อาจจะหัดปฏิบัติ กำหนดแต่เพียงอายตนะใดอายตนะหนึ่งก่อนก็ได้ ในเมื่อ ถ้า จะ ต้องการให้มีสติ ไปทั้งหมด ในเบื้องต้น ก็อาจจะ ยังทำยาก ก็เอาแต่เพียงว่า เมื่อเดินไป เห็นอะไรบ้าง แต่เพียงอย่างเดียว และ ในบางคราว บางโอกาส ก็อาจที่จะ ตั้งสติ กำหนดแต่เพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง ในเมื่อ จะต้องใช้ อายตนะอย่างนั้นมาก เช่นในขณะที่กำลังฟังธรรม บรรยายนี้ ก็ ตั้งสติกำหนดเสียงที่ฟังทางหู เพราะว่า โสตประสาทคือหูกับเสียง ย่อมประจวบกันอยู่เสมอ เมื่อเป็นดังนี้ ก็ตั้งจิต ตั้งใจ ฟังเสียง ที่กำลังที่กำลังแสดงนี้ ดังนี้ ก็เป็นการหัด ทำสติพร้อมทั้งสัมปชัญญะ เป็นไป ในโสตะคือหู กับเสียงที่มาประจวบกัน เมื่อเป็นดังนี้ ก็เป็นอันได้สติด้วย ได้สมาธิในการฟังด้วย ในบางคราว ต้องการ ใช้ สติกำหนด แต่เพียงทางใดทางหนึ่งดังกล่าวนี้ ก็ใช้ในทางนั้น ก็เป็นการหัดทำสติสัมปชัญญะ เป็นไปในอายตนะอย่างหนึ่ง และยิ่งขึ้นไปกว่านี้ ก็กำหนดดูจิตใจ ให้รู้จิตใจ ในขณะที่ ตากับรูปหูกับเสียงเป็นต้นประจวบกันว่าเป็นอย่างไร เมื่อเป็นสัญญชน์คือความผูกขึ้นมา ก็ให้รู้ ถ้าไม่มีสัญญชน์คือความผูกก็ให้รู้ อันสัญญชน์คือความผูกนี้ บางแห่งท่านแสดงชี้เอา ฉันทราคะ ราคะคือความติดใจยินดี ด้วยฉันทะคือด้วยความพอใจ เมื่อมีฉันทราคะขึ้น ก็แสดงว่าเกิดสัญญชน์ขึ้น และแม้ว่า จะเกิดปฏิฆะที่ตรงกันข้าม คือความกระทบกระทั่งหงุดหงิด เพราะเหตุที่ รูปเสียงที่มากระทบนั้น ไม่เป็นที่ตั้งแห่ง ความพอใจ เป็นปฏิฆะขึ้นมา เมื่อเป็นดังนี้ ก็ให้รู้ว่าเป็นสัญญชน์คือความผูกเหมือนกัน เพราะว่า จิตจะต้องมีความผูก อยู่ในตากับรูปหูกับเสียงนั้น หรือว่า สิ่งเหล่านั้นมาผูกอยู่กับจิต มีตัวความผูกที่เป็นสัญญชน์อยู่ จึงเกิดอาการเป็นฉันทราคะหรือเป็นปฏิฆะขึ้น เมื่อจิตเป็นอย่างไร ก็ให้มีความรู้ คราวนี้ ก็ต้องกำหนด ให้รู้ ละเอียดยิ่งขึ้น ว่า สัญญชน์คือความผูกดังกล่าวนั้น บังเกิดขึ้น ก็เพราะ ไม่ได้เห็น ความเกิดความดับ เมื่อเห็นความเกิดความดับ สัญญชน์ก็จะไม่บังเกิดขึ้น และก็ได้อธิบายแล้ว ถึงเรื่องนี้ ความเห็นเกิดดับนั่น เป็นตัวญาณหรือเป็นตัวปัญญา ที่อาศัยสตินั่นแหละแต่ก็ต้องเป็นสติที่ว่องไว และแจ่มใส สงบนิวรณ์ จึงจะเป็นสติที่ว่องไวแจ่มใสตั้งมั่น ปัญญาหรือญาณที่เห็นเกิดดับจึงจะบังเกิด และเมื่อบังเกิด สัญญชน์คือความผูกก็ไม่บังเกิด ก็จะ เห็นอะไรอะไรได้อย่างสบาย ได้ยินอะไรอะไรได้อย่างสบาย แต่ว่าทั้งนี้ ก็ต้องอาศัย ธรรมะอีกข้อหนึ่ง เป็นอุปการะ ในการปฏิบัติ คืออินทรียสังวร ความสำรวมอินทรีย์ อินทรีย์นั่น ก็เป็นชื่อของ อายตนะภายในทั้งหกนั่นแหละ ได้ชื่อว่าอินทรีย์ ที่แปลว่าเป็นใหญ่ ก็เพราะตาเป็นใหญ่ในการเห็นรูป หูเป็นใหญ่ในการฟังเสียง จมูกเป็นใหญ่ในการ ทราบรสลิ้มรส จมูกเป็นใหญ่ในการทราบกลิ่น สูดกลิ่น ลิ้นเป็นใหญ่ในการ ทราบรสลิ้มรส กายเป็นใหญ่ ในการทราบในการถูกต้อง โผฏฐัพพะสิ่งที่กายถูกต้อง มโนเป็นใหญ่ ใน ห้าข้อข้างต้นนั้นด้วย และ ในธรรมะ ซึ่งในที่นี้หมายถึงเรื่องราว ก็คือเรื่องของรูปเสียงเป็นต้น ทั้งห้านั่นแหละที่ประสบพบผ่านมาแล้ว แต่ยังทรงอยู่ในใจ โดยเป็นสัญญาคือความจำหมายอยู่ จึงเรียกว่าธรรมะที่แปลว่ายังทรงอยู่โดยเป็นสัญญา คือความจำหมาย เพราะฉะนั้น จึงได้โผล่ขึ้นมา มโนก็รู้หรือคิดถึงสิ่งที่ ประสบพบผ่านมาแล้วเหล่านี้ อีกด้วย ฉะนั้นจึงชื่อว่าอินทรีย์ อินทรีย์นี้ นอกจากเป็นใหญ่ ดังกล่าว ยังเป็นใหญ่ ในฐานะที่ ครอบงำจิตใจ ของทุกๆคนอีกด้วย ฉะนั้น จึงได้ตรัสสอนให้มีอินทรียสังวร คือความสำรวมระวังอินทรีย์ อันสังวรนั้น แปลกันว่าความสำรวม ความระวัง ซึ่งมีลักษณะ เป็นการป้องกัน เหมือนอย่างคำว่า ความสำรวมจากความดื่มน้ำเมา ก็หมายถึงการป้องกัน จากการดื่มน้ำเมาคือการงดเว้นนั่นเอง ไม่ดื่ม ความสำรวมอินทรีย์นั่น ก็คือการป้องกัน ป้องกันอะไร ก็ป้องกัน ความ ยึดถือ สิ่งที่ เห็น สิ่งที่ได้ยิน คือรูปที่เห็นเสียงที่ได้ยิน กลิ่น ที่ทราบ ทางจมูกรสที่ทราบทางลิ้น สิ่งถูกต้อง ทางกาย และเรื่องที่ผุดขึ้นมาคิดในใจ ไม่ยึดถือ สิ่งเหล่านี้ทั้งหมด หรือบางส่วน ว่าสิ่งเหล่านี้ น่าชอบ หรือว่าสิ่งเหล่านี้น่าชังน่าเกลียด เพราะเมื่อมีความยึดถือว่าน่าชอบ ก็ย่อมจะเกิดอภิชฌา คือความยินดี เมื่อยึดถือว่าน่าชัง ก็ย่อมจะเกิด โทมนัสคือความยินร้าย ความยินดีความยินร้ายนี้ ก็ เข้าครอบงำจิตใจ เพราะฉะนั้น จึงปฏิบัติเพื่อสำรวม คือระวังป้องกันจิตใจ โดยที่มีสตินี่แหละ รักษา โดยตรงก็คือรักษาจิตใจ แต่เมื่อกล่าวโดยโวหาร ก็มีสติ รักษาตารักษาหูเป็นต้น ในขณะที่ อายตนะเหล่านี้ ประจวบกับ สิ่งที่เข้ามา หรือพูดรวมๆว่า ในขณะที่อายตนะภายใน และอายตนะภายนอกเหล่านี้มาประจวบกัน เมื่อ มีสติรักษา มีสติสำรวมระวังอยู่ ก็จะ ไม่ยึดถือ และเมื่อไม่ยึดถือดังกล่าว ความยินดีความยินร้าย ก็จะไม่ตั้งขึ้นครอบงำจิตใจ อันความยินดีความยินร้าย ที่ตั้งขึ้นครอบงำจิตใจนี้ เรียกว่าเป็นอาสวะอย่างหนึ่ง คือไหลเข้ามา สู่จิตใจ ถ้าจะเปรียบอย่าง วัตถุเช่นน้ำไหล และเปรียบเหมือนอย่างว่า ตาหูเป็นต้น เป็นทางไหล ก็คือไหลเข้ามาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจนี้เอง ไหลเข้ามาท่วมใจ เป็นโอคะคือห้วงน้ำที่ท่วมใจ หรือเป็นอนบ คือเป็นทะเลลึกลึกที่ท่วมใจ อันน้ำคือกิเลสที่ไหลเข้ามาท่วมใจเหล่านี้ ก็ไหลเข้ามาทางอายตนะ ทั้งหก ดังกล่าวนี้นั่นแหละ ฉะนั้น เมื่อมีอินทรียสังวรอยู่ ก็จะเป็นเครื่องป้องกัน ไม่ให้ไหลเข้ามา สติเป็นตัวสังวร ก็คือสติที่ระลึกได้ ระลึกได้ ว่า กำลังเห็นอะไรกำลังได้ยินอะไร และระลึกได้ ว่า ความยึดถือ หรือความไม่ยึดถือบังเกิดขึ้นหรือไม่ และระลึกได้ ว่าจิตใจ มีภาวะเป็นอย่างไร ยินดียินร้ายหรือไม่ พร้อมกับระลึกได้ว่าการที่ ปล่อยจิตใจให้มีความยึดถือ และยินดียินร้าย เป็นโทษ ก่อให้ความก่อให้เกิดความเดือดร้อน ส่วนการที่ ไม่ปล่อยจิตใจให้ยึดถือ ไม่เกิดความยินดียินร้าย ก่อให้เกิดความสุขสงบ และก็มีสติที่ระลึกได้ด้วยว่า อัน กิเลส กองราคะโทสะโมหะ ที่เป็นอกุศลมูล คือมูลของอกุศลทั้งหลาย กับทั้ง อกุศลกรรมทั้งหลาย ที่บังเกิดขึ้น โดยอกุศลมูลเหล่านี้ เป็นกายกรรม ที่เป็นทุจริตเป็นอกุศล มีฆ่าเขาบ้าง ลักของเขาบ้างประพฤติผิดในกามทั้งหลายบ้าง เป็นวจีกรรม ที่เป็นอกุศลทุจริต เป็นต้นว่า พูดเท็จบ้าง พูดส่อเสียดบ้างพูดคำหยาบบ้างพูดเพ้อเจ้อเหลวไหลบ้าง เป็นมโนกรรมที่เป็นอกุศลทุจริตเป็นต้นว่า คิดโลภอยากได้ทรัพย์สมบัติของเขามาเป็นของตนบ้าง พยาบาทปองร้ายเขาบ้างเห็นผิดจากคลองธรรมบ้าง เหล่านี้ ก็บังเกิดขึ้น จากการที่ขาดอินทรียสังวรนี้เอง ขาดสติ สำรวมระวังขาดสติรักษา จึงบังเกิด ความยึดถือว่านี่ฉันชอบ นี่ข้าพเจ้าชอบ นี่ฉันไม่ชอบนี่ข้าพเจ้าไม่ชอบ ไม่มีสติ ห้ามกัน ไม่มีสติรักษา เมื่อความยึดถือดังกล่าวนี้แรง ก็เป็นชนวนให้ เกิดอกุศลมูล เป็นกิเลสกองราคะหรือโลภะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้าง จึง เป็นเหตุให้ประกอบอกุศลกรรมทุจริตต่างๆทางกายทางวาจาทางใจดังกล่าวนั้น แต่ถ้าหากว่า มีอินทรียสังวรอยู่ คือมีสติที่ระลึกได้อยู่ ว่านี่ควรนี่ไม่ควร นี่เป็นบาปนี่เป็นอกุศลนี่มีโทษนี่ไม่มีโทษ ความที่ระลึกได้นี้ ก็จะ ห้ามกันป้องกัน มิให้บังเกิด ความยึดถือดังนั้น หรือจะมีบ้างก็น้อยและก็จะหายไป จึงไม่ก่อความยินดีความยินร้ายหรือก่ออกุศลมูล ดังกล่าวมานั้น ให้บังเกิดขึ้น ฉะนั้น จึงงดเว้นได้ ไม่ก่ออกุศลกรรมทุจริตทั้งหลายทางกายทางวาจาทางใจ และทั้ง ถ้ามีอินทรียสังวรดังกล่าวนี้อยู่มาก ก็จะห้ามกัน ความยินดีความยินร้าย หรือโลภโกรธหลงหรือราคะโทสะโมหะ แม้อย่างน้อยไม่ให้บังเกิดขึ้น ก็เป็นทางเจริญของกุศลทั้งหลาย อันเป็นไปในทางตรงกันข้าม เพราะฉะนั้นอินทรียสังวรนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญมาก คนเราที่สามารถ ละความชั่วได้ ทำความดีได้ ชำระจิตของตนให้ผ่องใสได้ ตามหลักคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ตั้งแต่ขั้นหยาบที่สุดจนถึงขั้นละเอียดที่สุด ก็เพราะมีอินทรียสังวรนี้แหละน้อยหรือมาก ถ้ามีน้อย ก็ละความชั่วได้น้อย ทำความละความชั่วได้ ไม่มากคือน้อยทำความดีได้น้อย และชำระจิตของตน ให้ผ่องใสได้น้อยถ้ามีอินทรียสังวรมาก ก็สามารถละความชั่วได้มากทำความดีได้มาก และชำระจิตของตนให้ผ่องใสได้มาก และเมื่อ ปฏิบัติ ในสติปัฏฐาน ก็จะ ปฏิบัติ ให้ได้ผลดี เจริญขึ้นมา ในธรรมปฏิบัติ มีสติ ระลึกได้ ตามรู้ตามเห็นกายเวทนาจิต ธรรม นำให้ได้ปัญญาที่เป็นวิปัสสนาปัญญา หรือวิปัสสนาญาณ เห็นปัญจขันธ์โดยเป็นทุกขสัจจะ พร้อมทั้งเหตุปัจจัยของปัญจขันธ์ คือ อายตนะ พร้อมทั้งกำหนดรู้ถึงตัวสัญญชน์คือความผูก สามารถที่จะปฏิบัติ ดับสัญญชน์ได้ ไปตามลำดับ ต่อจากนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป